เมนู ป่นปลา ปลามาแต่คำม่วงอ้ายเอามาฝาก คั่วพริกคั่วหอมใส่ป่นมันจั่งหอม เราเตรียมลวก มีดอกกระเจียวภูเขา ผักขา ผักหนาม มาจากคำม่วงคือกันจ้า เตรียมลวก พริกก็คั่วเสร็จแล้ว ตำเลยจ้า ตำอีมะโลกโขกเขกได้ที่แล้วก็เอาปลาใส่เลยจ้า ปลาของเราปลานา ปลาบ้าน บ่ได้แกะตำเลย มีปลาดุกตัวหนึ่งปลาค่อสองตัวนอกนั้นแกงหมดแล้ว อันนี้ป่น ตำมะโลกโขกเขกเอาน้ำใส่เลยจ้าบัดนี้ น้ำต้มปลาร้า เราต้มปลาใส่ปลาร้าเราก็เอาน้ำปลาร้ามันน่ะมาเทใส่ เดี๋ยวเอาต้นหอมกับซี่หอมมาใส่จักหน่อย เสร็จแล้วจ้า กินกับผักลวก เสร็จแล้วผักหนามกับดอกกระเจียวลวกเสร็จแล้ว เป็นตาแซ่บบ่จ้า รอลวกดอกแคกับ ผักขาป่นของเราใส่ถ้วยเรียบร้อย ผักขาก็แล้วแล้วร้อนๆดอกแค ดอกแคย่าเอาไปขายบ่เบิดก็เลยเอามาลวก นี่เมนูของเรารอทอดหมูกับทอดจักจั่นจ้า เสร็จแล้ว
<laughs> มามา
สินั่งทางใดแม่สิจัดให้
นั่งทางพู้นล่ะ ทางสว่างสว่าง
ทอดอันแมงอีแมงจักจั่น ป่น ทอดหมู
ทอดหมูทอดแมว
มาจ้าท่านผู้ชมทุกท่านแซ่บๆ
มาครับท่านผู้ชมมากินข้าวนำกัน กินข้าวงายครับ
สวัสดีท่านผู้ชม
ครับ
กินข้าวงายนำกันเลยจ้า
ดีครับ
ลูกๆทุกคน ข้างนอกประเทศหรือในประเทศ มามา
พี่ลี่กินโจ๊กแล้ว บอกให้เฮ็ดงานคันบอกให้เฮ็ดงานหน้า อึ้งตึง แล้วหน้าสิกหงิกแล้วบอกให้เฮ็ดงานว่านั่งเฮ็ดอยู่นี่ใกล้ๆแม่นี่ นั่น บ่เอาว่าซั่น ว่าสิแกะส้มผักเสี้ยนสิมีคนกินบ่
แกโลด
จักมันหลายโพด ผักก็ได้
ฮะ
น้ำแซ่บ
เพิ่มส้มผักเสี้ยนมาเมนูต่อ
งาก็ฮ้อนอยู่ไว้
เมนูป๊าดเมนูเต็มเต็มอันนี้เลย เต็มโต๊ะ
เอาปากมันให้ดูดก่อน
เอาเฮ็ดลูกเฮ็ด ส่ายหัว คันเรื่องเว้าเรื่องเฮ็ดงานส่ายหัว เว้าเรื่องเล่นน้ำนี่ซื่นหัวว่าซั้นเว้าเรื่องเล่นน้ำ มาเบิ่งหน้าคนขี้คร้านเฮ็ดงานเด้อท่านผู้ชม นี่หน้าคนขี้คร้านเฮ็ดงานเด้อเป็นจั่งซี้ล่ะ <laughs> นี่ล่ะ สิบ่คือตอนอันนั้นเดะตอนยิ้มตอนห้าวเล่นน้ำเดะ นี่ล่ะ เว้ายากเรื่องเฮ็ดงานนี่ แม่ละเมื่อยเพื่อสิแล้วแต่ละวิชา บ่อยากเฮ็ดว่าซั้นปิดเทอมเท่าใดแฮ่งขี้คร้าน ปิดเทอมโดนเท่าใดแฮ่งขี้คร้าน
อืม
โควิดแฮ่งให้ปิดดู๋บัดนี้
อืม
โอ้ย สวัสดีท่านผู้ชมจ้ามองเห็นบ่น้อมามาจ้า ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่าน
มาครับ มากินข้าวนำกัน
อืม
หลายอย่างหลายแนวครับ บ่หมดดอก เทิงลวกผัก ลวกดอกกระเจียว ลวกผักหนาม ลวกดอกแค ลวกผักขา
ของฝากมาแต่คำม่วง
บักแตง กิ่ง อ่อนอ่อน บักแข้งขม ส้มผักเสี้ยน ป่นปลา ป่นปลาข่อ ปลานา ทอดซี้นหมู
มาแล้วเด้อครับมาแล้วนะครับรถหน่วยบริการ รับซื้อรับแลกโทรศัพท์มือถือเก่า ผู้ใดมีโทรศัพท์มือถือเก่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสภาพบ่ว่าสิการแตกการพัง
บ่มีดอก
แบตเตอรี่บ่มีใช้งานบ่ได้เอาออกมาขายหรือสิเอาออกมาแลกแลกกะละมังกระปุกตะกร้าไว้ใช้ผู้ใดมีโทรศัพท์เก่าใช้งานบ่ได้เอาออกมาแลกหรือสิเอาออกมาขาย
ให้เกียรติ จ้ำน้ำเลย
ขอเชิญเลยครับ
เพื่อ โอ้ยเนาะ
เอามาเฮ็ดให้มันได้เกรดสี่ อวดตาอวดลุง
<laughs> อืม
ไผก็ว่าชมว่าดีโอ้ยเก่งเก่งโอ้ยชีวิตเก่ง สอบได้เกรดสี่ทุกวิชาเลย
เทอมนี้นะพอสิคุยบ่ได้
อืม
เออ
แม่ก็ยังงอแง
ป.2 นี่
ปล่อยได้บ่
อืม แป้งขมกับขมอีหลี
ฮ้วย ต้องอย่าใส่เที่ยหลายเด้อ มันต้องกินกับลาบงัวเผ็ดเผ็ด รึ อั่น ลาบปลาไปจั่งซั้น คือไป
ผักน้ำ
คุณแม่บ่กินยาสังคมว่า เพราะว่ามันเป็นยา ผม เอาบ่ กินบ่มัก
ย่าเฒ่ากินดี ย่ามอน
ให้กินได้ดีมันกินยา มักขม
กินข้าวเหนียวเถอะลูกเนาะ อืม เอาเถอะ ของบ่เฮ็ดงาน
กินกับหมูนี่ฮะ ตอนนี้ก็หมู ยำป้อนด้วย
นะ บักใหญ่ใหญ่ดำดำ เห็นบ่
มาเอาไปใส่มาขี่ใส่หน้าบ้านทีวี
โอ้จ้ะ
เอามาใส่กกบักกูดนั่นล่ะ
อีใช้เรื่องโต เยี่ยมประตูหัวรถ
สมพักเสียงย่าง เห็นบ่
จำน้ำมั้ย จำเยอะแล้ว กินยังเนี่ยชอบ
ก็ กัดแต่ก็กัด
จับจะปวดจ้าคือจังหอ
ไม่อยาก
เอาออกมาเลยลูก
เจาะ
โอ้ยไม่เอา
อืม ถ้าว่าจังซั่น สัญญาแล้วก็ต้องเป็นสัญญาเนาะ
ที่แซ่บมันก็แซ่บแซ่บ ชอบ
ตอนเช้าทำวันหนึ่งตอนบ่ายทำวันหนึ่ง ตอนเย็นทำวันหนึ่งก็เสร็จแล้วตัว
ไปชัวร์
เอาอีกว่าคนอ่ะ
อืม
เอา อืม อ้ำแม่ล่ะ
ป้อนดีๆนะ กินกับหมู
เอาบ่หมู เอาหมูทอดบ่
เอาหมูไปถือ เอา
เอาหมู เอาเลือกเอาจะเอาตอนไหน กิน
ไม่ก่อ
อ่ะ ข้าว
เอาโปรตีน
ข้าวเจ้าบ่มีบ่ได้หุง
ทำไมไม่หอม
บ่หุงเพราะว่าบ่ได้อยู่โดน เดี๋ยวก็ใช้เตาแก๊สก็เลยบ่หุง
ให้หมูไก่ตั้ง
อ่ะเลิกอีก
แก้ววะ แก้ว
ล้างถ้วยซะก่อน